สวัสดีครับ พ่อแม่ FC ครับ คลิปนี้ทักทายอีกคลิปหนึ่งครับ ช่วงที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ นี่นะครับ ช่วงที่รักษาตัว ก็เข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ จันทร์ 25 นะครับ ก็ 25 26 27 28 29 มา 29 5 มื้อนะครับ 5 วัน 5 วันเต็ม 5 วัน 4 คืน คุณหมอได้มาตรวจล่าสุด เพิ่นก็เลยว่าก็อนุญาต เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ก็จะอนุญาตให้ไปพักฟื้น ไปพักรักษาตัวที่บ้านต่อได้นะครับ ตอนนี้คุณหมอเข้ามาตรวจแล้วนะครับ นี่เมื่อกี้ก็ได้มอบน้ำให้กับทางหัวหน้าพยาบาล หัวหน้าตึก แล้วก็ทีมพยาบาลนะครับ ที่เพิ่นดูแล ใส่เสื้ออีหล่าไปนี่ครับ เพิ่นก็ว่า เอ้า เป็น FC อุ๋งอิ๋งติว่าซั่น เลยบอกเพิ่นว่า ไปมาเพิ่นก็เบิดอยู่วอร์ดนะครับ เบิดตึกเบิดวอร์ด พยาบาลเพิ่นก็เป็น FC อีหล่าครับ เพิ่นก็ว่าญาติเพิ่นน้าเพิ่นก็มีหยังก็ตามเบิ่งอุ๋งอิ๋งว่าซั่นครับ ก็เลยมาเว้าจากับพ่อแม่ FC นะครับ ก็เดี๋ยวต้องออกไปพักฟื้นต่อ เลยมาพักมาทักทายพูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ <coughs> มันเว้าแฮงยังบ่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่เราวางยาสลบแล้วก็ผ่าตัด เขาเจ้าก็สิใส่สอดท่อ สอดท่อเพื่อช่วยหายใจ สอดลงไป ทีนี้พอมื้อแรกยังบ่เป็นปานใด เพราะว่าเพิ่นก็มาสอบถามเจ็บคอระคายเคือง แต่พอเช้าที่สอง คืน ซึ่งคืนที่สองนั่น แบบกลืนน้ำลายบ่ได้ เจ็บครับ ตื่นเช้าก็กินหยังแทบบ่อยากละ อันนี้ก็กำลังดีขึ้นนะ เว้าแฮงก็ยังบ่ทันได้นะครับ ฮอดไสแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเม้นให้กำลังใจ ใจฟูครับ ใจฟู ถือว่าครอบครัวสาวน้อยเรา FC อีหล่า FC พลังเงียบ FC บ้านฮักอีหล่าทุกหลังนะครับ FC ทุกคนนะครับ FC สาวน้อย ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะบ่เชื่อ บ่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปส่วนตัวตนของเราเนี่ย ตัวตนของเจ้าของลงไปสองคลิปนะครับ คลิปแรกช็อตสั้นเข้ามาก็คนดู 20,000 27,000 27,000 กว่าๆ จะ 28 เมื่อวานทำคลิปยาว 12 นาทีก็ดูแล้ว 11,000 จะเข้า 12,000 นะครับ นั่นคือถือว่าเป็นหัวใจดวงเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหัวใจนี่อีหล่ารัตนพรนะครับ รัตนพร อุ๋งอิ๋งรัตนพร ก็มีหัวใจดวงเดียวกัน แต่ตรงท้องมันยังพองๆ อยู่ครับพี่น้อง ว่าสิเปิดให้เบิ่ง บ่ขออนุญาตเปิดดอก ก็พอง แล้วทีนี้ตรงผมติดพลาสเตอร์น่ะ ผมจะแพ้พลาสเตอร์ ตื่นเช้ามาจะเป็นแผล ตรงท้องมันสิเป็นนั่น แผลเพราะเกิดจากว่ามันตรงที่แผลผ่าตัด แผลเย็บนะครับ แผลตรงติดพลาสเตอร์ พอดีผิวหนังผมแพ้พลาสเตอร์ พยาบาลบอกว่าแพ้พลาสเตอร์ มันเลยเป็นพองๆ ต้องมารักษานี่อีกครับ แพ้พลาสเตอร์ พองแดง แตกแล้วเป็นแผลแดงๆ น้ำหนองใสๆ ออก ต้องรักษานี่อีกครับ เอา ว่าไปรักษาต่อ รักษาอีกครับ ในส่วนอาการก็เรื่องของท้องอืด อืดจากการผ่าตัด จากการอัดแก๊สเข้าช่องท้องนะครับ ก็ลดลง เมื่อเช้าที่ว่าแฟบลงปกติแล้วครับ แต่เวลาเราเดินเหินไปเข้าน้ำนู่นนี่นั่น กล้ามเนื้อท้องจะเกร็งนะครับ กล้ามเนื้อท้องจะเกร็ง แล้วก็ <coughs> รู้สึกโป่งๆ อยู่ แต่แล้วก็จะขอบคุณ FC เฮาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทีมทางคณะแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมอคณะแพทย์ที่รักษา อาจจะเป็นท่านนายแพทย์ปริญญานะครับ เป็นหมอเฉพาะทางหมอสมองและประสาท ระบบเส้นประสาทนะครับ ของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ เพิ่นเป็นคนกมลาไสยนำกันครับ ท่านนายแพทย์ปริญญา แสนเมืองคิน แล้วก็เพิ่นประสานเรื่องทางนายแพทย์เฉพาะทางนะครับ หมอที่พา ก็วินิจฉัย พากันวินิจฉัยกันเองกันเลยแหละครับ บ่แม่นว่ากันเอง คือเพิ่นก็ฮู้ว่าเฮาต้องเป็น ตอนเดินทางมาถึงไหนถึงไหน เช็คอาการเราเป็นยังไง เช็คนู่นเนี่ย แต่เรื่องปวดที่ท้องที่ว่าทำไมเป็นไส้ติ่ง ตอนแรกมันกดทางขวาเฉพาะว่ามันก็บ่ปวดครับ มันเป็นปวดมวนท้อง ปวดปั้น <coughs> ปวดจุกเสียด ก็ยังถือว่าเป็นกระเพาะนะครับ ก็เป็นแบบนี้ แต่มารถตกหลุมฮู้ปุ๊บ ข้างขวาเนี่ย ปึ้ง บ่ได้ ฮ้องโอยเลยนี่ก็ประมาณสิเข้าใส่ยโสนี่แหละครับ นั่นแหละ ที่แบบมันขึ้นหนักๆ ขึ้นหนักๆ จนผมสั่น บ้านเฮาก็สิว่าช็อกช็อกช็อกนี่แหละครับ ตอนนี้ไอ้นายแพทย์เพิ่นก็วิเคราะห์แล้วก็ทางนี้ก็เตรียมไว้ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแตกแล้วมันบ่ได้ไปกระจาย ถึงลำไส้อวัยวะบางคนว่าถ้าแตกแบบนั้น ก็ต้องเปิดแผลเปิดเพื่อจะ ล้างแผลล้างทำความสะอาดที่มัน บ่ให้ติดเชื้อนะครับเป็นมื้อสองมื้อน่ะต้องเปิดแผลไว้ แล้วก็ค่อยเย็บแต่ของผมโชคดีก็เลยผ่าตัด ลำกล้องได้แต่ทีนี้การผ่าตัด ผลที่ว่าด้วยคำว่าแตกเพิ่นก็ย้านว่ามันน่ะ ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อให้ครบนะครับครบ5วัน ก็ครบ5วันแล้วก็ รออีกก็ เดี๋ยวดูหมอนัดว่าจะ มาฟังผลวันไหนเหลือฟังผลชิ้นเนื้อ แล้วก็ตรวจติดตามแผล ตรวจติดตามอาการนะครับก็จะเข้ามา ช่วงนี้ก็คงจะได้ ลาป่วย เป็น2อาทิตย์พุ่นแล้วครับรวมทั้งเข้ารักษาแล้วก็ ช่วงพักฟื้น น่าจะ เกือบ2อาทิตย์ก็ กลางๆเดือนไปทำงานก็ เฮ็ดงานบ่กี่อาทิตย์ก็อีหล่าก็สิมาเล่นอยู่ที่ทำงานอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอก็มาอาศัยงานแข่งเรือเดือนกันยาครับ เนี่ย เดือนกันยาสิฮอดนี่ นะครับเอา ถือว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง เอา คลิปทักทายพ่อๆแม่ FC เนาะครับเนาะ จากใจนะครับขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่ ที่เข้ามาดูแลมา support นะครับ ครอบครัวที่เข้ามาดูแล support แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ เพื่อนพี่ ที่ทำงานนะครับแล้วก็ เพื่อนๆ ทุกคนที่ทักเข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณ ยังบ่สู้ก็คือกำลังใจนะครับบางทีคนเราก็ ถึงจังหวะ ชีวิตมัน หลายๆอย่าง เจอปัญหาโรคภัยหรือปัญหาอะไรเข้ามาแต่ถ้าได้ รับฟังได้ยินกำลังใจแล้วก็ คำการให้กำลังใจก็ถือว่า ใจฟูพร้อมที่จะสู้ ต่อไปทุกปัญหาอุปสรรคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทาย พ่อๆแม่ๆ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเข้ามาให้กำลังใจ กับทั้ง สอหนุ่มทะเบียนนะครับหรือว่าหนุ่มสอเนี่ย เดี๋ยว มีโอกาสเวลารักษาตัวหายก็ จะทำคลิป เฮ็ดผลงานทักทายพ่อแม่ FC ให้ได้เบิ่งรับชมกันนะครับ มื้อคืนเอาเสียดายนะครับ ขอย้อนด้วยอีกเทื่อนึง เสียดายอยู่ อีหล่ามาพื้นที่ เพิ่นไลฟ์ติ๊กต็อกมื้อคืนก็อยู่บ้าน ส่ำบ้านผมเนาะครับ อยู่ตำบลเดียวกัน โคกสะอาด ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย กาฬสินธุ์เหมือนกัน ฆ้องชัยก็แยกออกจากไปกมลาไสย เพิ่นไปงานบ้านหนองบัวหมู่ 3 ผมอยู่โนนชัยหมู่ 1 โคกสะอาดนะครับเนาะ ห่างกันบ่เกิน 5-6 โล เอาจั่งได้มีโอกาสจะได้เก็บบรรยากาศต่างๆ พ่อแม่ FC ได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเตรียมตัวนะครับ ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ